สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแชร์เช็คดู สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแชร์วิธีการเช็คดูอายุใบกามาในเว็บไซต์ HiKorea เวอร์ชัน Mobile Smartphone นะครับ คงจะง่ายกว่าวิธีการเช็คดูในเว็บไซต์ HiKorea ของคอมพิวเตอร์ครับผม ก็ที่อยู่เว็บไซต์ HiKorea ก็เป็นแบบนี้นะครับ www.hikorea.go.kr นะครับ ครับผม เมื่อได้เข้าเว็บไซต์แล้วนะครับ คุณก็กดตรงนี้เลย สีฟ้านะครับ สี่เหลี่ยมสีฟ้าเชริมาโยโยเวการเช็คดูอายุใบกามานะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์หมายเลขพาสปอร์ตนะครับ แล้วตรงนี้ครับผม เช็คสัญชาติว่าไทยนะครับ ไทย ตรงนี้ขอกดหมายเลขวันเกิดนะครับ วันเกิดปีคศเดือนและวันนะครับหลังได้กดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดฮวากินนะครับ เมื่อตอนที่คุณพิมพ์วันเกิดนะครับ หลายท่านนะครับคงสับสนในการเช็คตัวเดือนนะครับ เพราะในพาสปอร์ตนะครับมันขึ้นว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ถ้ามันสับสนก็ดูตามนี้นะครับ ถ้าเกิดวันเกิดเนี่ยพิมพ์ว่า JAN ก็มกราคมนะครับ 01 FEB 02 MAR 03 ตามนี้เลยครับผม
Em ơi, nó chưa hình thành người em à.
ถ้ากดเรียบร้อยแล้วก็กดฮวากินนะครับ วันหมดอายุใบกามามันจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลส่วนตัวของคนต่างชาติแห่งหนึ่งคนหนึ่งนะฮะก็เลยยังไม่สามารถเช็คดูได้เองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถือพาสปอร์ตไว้แล้วนะครับ ก็พิมพ์หมายเลขพาสปอร์ตนะครับ ตรงนี้ครับผม ที่มีข้อมูลเนี่ยรูปสีแดงข้อหนึ่งนะฮะนี่คือหมายเลขพาสปอร์ตนะครับ แล้วกดสัญชาติไทย แล้วกดวันเกิดนะครับ ปีเดือนวัน และกดฮวากินนะครับ ดังนั้นวันหมดอายุใบกามาของคุณมันจะขึ้นนะครับ ครับ ข้อมูลที่ผมอยากจะแชร์วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีใครสงสัยว่าทางตม.นะครับ ขยายอายุใบกามา 50 วัน หรือไม่นี่ก็เช็คดูตามนี้เลยครับผมครับ ขอบคุณมากครับ